เผยคอนเซปต์ใหม่ iPhone 12 อัปเกรดกล้องหลัง สาม เลนส์ ขอบแบนคล้ายรุ่น iPhone ห้า เผยคอนเซปต์ใหม่ iPhone 12 อัปเกรดกล้องหลัง สาม เลนส์ ขอบแบนคล้ายรุ่น iPhone ห้า เรียกว่าช่วงนี้มีทั้งข้อมูลสเปค ดีไซน์ ภาพ render ภาพคอนเซปต์ของ iPhone 12 series ออกมาให้เห็นกันหลายแบบเลยนะครับ ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งแบบของ iPhone 12 รุ่นเล็กสุด มาให้ชมกันแล้วครับ โดย YouTube ช่อง พิก ทู ได้ทำวิดีโอขึ้นมา โดยใช้ข้อมูลอ้างอิงจากข่าวลือของเว็บไซต์ เอส ลี เซเว่น ซึ่ง iPhone 12 จะอัปเกรดจากกล้อง สอง เลนส์มาเป็น สาม เลนส์คล้าย iPhone สิบเอ็ด Pro มีหน้าจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว และที่ขอบตัวเครื่องก็มีขอบสแตนเลสที่แบนตามข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ว่าจะคล้ายกับ iPhone ห้า นั่นเองครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนตระกูล iPhone 12 จะมีทั้งหมดด้วยกัน สี่ รุ่นครับ คือ iPhone สิบสอง จอ ห้าจุดสี่ นิ้ว iPhone สิบสอง จอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว iPhone สิบสอง Pro จอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ iPhone สิบสอง Pro Max จอ หกจุดเจ็ด นิ้ว โดยอาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ